อี เก้าแปดหนึ่ง ลายเฉพาะ หนาคุ้มเหนียวยังไงดูนะครับลักษณะการโค้งงอขว้างแรง
New Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
อี เก้าแปดหนึ่ง ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ เก้าแปดสอง ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ อี เก้าแปดสาม ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงาม ผ่านครับ อี เก้าแปดสี่ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ อี เก้าแปดห้า ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ อี เก้าแปดหก ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงามผ่านครับ เก้าแปดเจ็ด ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบนะครับ ลดแรงส่งนะครับ มันจะเข้ารอบที่สอง ขว้างให้เบาลงนะครับ ปุ๊บ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับ กำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไร ให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง